สนับสนุนโดยกลุ่มปตท.
ภารกิจของเราในตอนนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าคืบหน้าไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่เริ่มจากการรื้อถอนส่วนต่างๆของบ้านนะครับผมรวมถึงการปรับโครงสร้างนี่ตีหลังคาใหม่นะครับผมเทพื้นปูนนี่แล้วก็ตอนนี้นะฮะกำลังจะเริ่มก่ออิฐ สร้างผนังนะครับผมเพื่อความมิดชิดของตัวบ้านฮะหลังจากนั้นก็จะประกอบประตูประกอบหน้าต่างนี้รวมถึงการเดินระบบไฟใหม่ทั้งหลังเลยนะครับผมซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายฮะ
อย่างที่เห็นนะครับว่าพื้นที่ทำภารกิจของเราตอนนี้เต็มไปด้วยอาสาสมัครหลายกลุ่มเลยทีเดียว มาถึงอีกภารกิจที่สำคัญ ซึ่งเป็นหน้าที่ของพี่ๆทหารจากหน่วยมทบสามสิบหกนั่นก็คือการสร้างรั้วบริเวณริมคลองและการสร้างบ้านให้กับสุนัข ซึ่งพี่ๆทหารจะใช้ไม้ที่ได้รับบริจาคมาจากอบต.ท่าหลวงจังหวัดพิจิตรเป็นวัสดุหลักในการทำภารกิจครับ
ถ้าหากทราบข่าวประชาชนเดือดร้อนในพื้นที่เนี่ยเรายินดีจะ ร่วมสนับสนุนทุกกรณีนะครับขอให้มีการแจ้งแจ้งมาอย่างที่กองกำลังแล้วกันผู้บัญชาการสั่งมาโดยเฉพาะเลยว่าต้องดูแลพี่น้องเป็นพิเศษนะครับเรื่องนี้
ในส่วนของรั้วนะฮะนี่ติดชายขอบเลยนะครับผมว่าเป็นมีใกล้ๆบึงนะเดี๋ยวจะอันตรายพี่ทหารเขาบอกว่าตอนนี้ก็ช่วยกันทำรั้วเกือบจะเสร็จแล้วโอ้โหพี่ทำไมเชี่ยวชาญการทำรั้วจังเลย
อ๋อทำมาหลายที่แล้วครับ
ทำรั้วแบบนี้มาหลายที่แล้วโอ้โหก็เลยแป๊บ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 เลยนะถามหน่อยพี่ความรู้สึกเป็นไงบ้างวันนี้ได้มาร่วมด้วยช่วยกันนี่
ดีครับรู้สึกดีเนาะ
อืม
ครับ
อืม
ทำบุญด้วย
ทำบุญด้วยให้น้องเนาะแล้วเดี๋ยวต้องทำอะไรต่อไหมครับพี่ ภารกิจ
ที่ได้รับที่ได้รับมอบหมายเนาะ
อ่ะฮะ
กรงหมา
น้องต้นกล้าคุณแม่นี่เลี้ยงหมาไปเป็นสิบกว่าตัวเลยใช่ไหมฮะแล้วก็ตอนนี้แผนก็คือเราจะสร้างกรงหมาเอาไว้ข้างนอกดีกว่านะฮะเพราะว่าแบบเก่าที่เขาเลี้ยงไว้ในบ้าน
ครับ
นะก็อาจจะแบบไม่ถูกสุขลักษณะนิดนึงพี่ทหารเดี๋ยวสร้างกรงหมากันใช่ไหมฮะ
ครับผม
เป็นไงงานถนัดไหมกรงหมาเนี่ย
น่าจะทำได้อยู่ครับ
น่าจะพอได้นะโอเคครับผมขอบคุณมากครับพี่ ตอนนี้นี่โอ้โหเป็นรูปเป็นร่างแล้วเป็นบ้านน็อกดาวน์ขนาดย่อมนะฮะของน้องหมาโดยพี่ๆทหารนะครับผมก็เรียกว่าสามารถเคลื่อนย้ายได้นะฮะไม่ว่าคุณแม่กับน้องต้นกล้าอยากเอาไว้ตรงไหนก็สามารถเคลื่อนย้ายได้เลยครับผม
นอกจากภารกิจแล้วก็ผมก็มาช่วยความเต็มใจเห็นเห็นใจน้องเขามา มาเรามาสร้างรั้วให้น้องเขาแล้วก็มาทำบ้านให้น้องหมาอาสามาเองด้วยครับ เขาให้แค่เลือกตัวแทนมาผมอาสามากันเลยครับชอบงานประเภทนี้ครับสนุกดีครับ แปลกดีแล้ว อยากช่วยน้องเขาด้วยครับ เห็นรอยยิ้มของ น้องเขาแล้วก็เห็นของแม่เขาก็ผมก็มีความสุขครับ
กลับมาที่ภารกิจหลักของเรา นั่นก็คือตัวบ้านของน้องต้นกล้า ตอนนี้ก็เรียกว่าคืบหน้าไปมาก อาสาสมัครช่วยกันก่ออิฐฉาบปูน จนตอนนี้ผนังทั้งสี่ด้านของตัวบ้าน ก็เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วล่ะครับ แต่ก็ยังเหลือขั้นตอนที่สำคัญ นั่นก็คือการติดตั้งระบบไฟฟ้า ซึ่งตอนนี้พี่ๆอาสาสมัครทำงานในช่วงโค้งสุดท้ายของภารกิจแล้วล่ะครับ
ก็เรียบร้อยครับเดี๋ยวจะจำเมนสายเมนเดียว เออภายในเรียบร้อยหมดแล้วครับอ่าทั้งหมดห้าจุดครับ ก็มีห้องครัวหนึ่งห้องครัวหนึ่งหลอดแล้วก็กลางบ้านอ่าเป็นห้องโถงหลอดหนึ่งครับแล้วก็ห้องนอนหนึ่งหลอด แล้วก็ห้องน้ำหนึ่งหลอดครับผม อาจจะมีหน้าบ้านเพิ่มหน้าบ้านหนึ่งหลอด ก็ มันจะยากไอ้ตรงที่ไม้มันแข็งครับผม เราจะจะยึดลำบากหน่อยก็ไม่มีปัญหาครับผมอ่าน่าจะเสร็จภายในวันนี้ครับ มัน เป็นเพราะเพื่อนร่วมงานครับความสามัคคีกัน มันก็เลยเสร็จ ราบรื่นดี
ขั้นตอนต่อไปคือการนำสมาร์ทบอร์ดแผ่นเรียบ นำมาตอกติดเป็นผนังส่วนบน ซึ่งอาสาสมัครของเราก็เริ่มงานในส่วนนี้กันแล้วล่ะครับ
โอ้โห และนี่ก็คือ ผนังด้านสุดท้ายนะครับผมของบ้านหลังนี้นะครับเรียกว่างานของเราก็ใกล้จะเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วฮะตอนนี้ช่างกล้ากำลังจะจบงานด้วยการตอกตะปูให้กับผนังสุดท้ายด้านนี้โอ้โหสุดยอด เอาละครับ รายละเอียดต่างๆของบ้านนะฮะตอนนี้ก็เรียกว่า เสร็จใกล้จะสมบูรณ์แล้วนะฮะตอนนี้พี่ๆอาสาสมัครของเราก็กำลังเรียกว่าเก็บรายละเอียดนะฮะต่างๆในทุกๆส่วนนะครับผมก็เรียกว่ามองดูแล้วบ้านหลังนี้เหมือนบ้านหลังใหม่ แตกต่างจากบ้านหลังเดิมโดยสิ้นเชิงครับผมยอดจริงนะ
ทำประโยชน์ก่อต่อคนอื่น แล้วคนอื่นมีความสุขเราก็มีความสุขก่อนทำก็ไม่คิดว่าจะเหนื่อยมากนะครับ <laughs> แต่แต่พอมาทำจริงๆก็ ก็ในระดับหนึ่งแต่ก็ยังไหวครับก็สนุกมากครับ เหนื่อยแต่สนุกครับ
ทำทุกๆอย่างที่พอช่วยได้นะครับ ตั้งแต่ขนทรายขนอิฐแล้วก็ผสมปูนทีแรกครั้งแรกมันก็เหนื่อยๆนะครับ พอทำไปพอเห็น พอเห็นผลลัพธ์ของบ้านนะครับ ที่มันค่อยๆสำเร็จขึ้นมาทีละนิดทีละนิดเนี่ย มันก็จน จนบ้านมันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาจนสำเร็จเนี่ย มันก็รู้สึก ดีใจครับ ชื่นใจหายเหนื่อยครับ ถ้าเรามีกำลังแรงกายนะครับ ถึงเราจะไม่มีกำลังทรัพย์นะครับ เราสามารถที่จะ ทุ่มแรงกายของเราเนี่ย แล้วก็ชวนเพื่อนๆรอบข้างเนี่ยนะครับ ไปช่วยผู้อื่นที่เขาด้อยโอกาสกว่า
โดยพื้นฐานของทุกคนที่มาครับ ไม่มีใครที่เป็นไม่มีใครความความถนัดในด้านก่อสร้างเลย อย่างช่างก็จะเป็นช่างเครื่อง ช่างช่วงล่างช่างอะไรคือทุกคนอยู่กับรถหมด อยู่กับสี่ล้อหมดเลย ผมเองผมก็อยู่กับสี่ล้อมาแต่ว่าความสามารถในช่างผมก็อาจจะไม่ถึงกับน้องๆเขากับของช่างกล้าผมอาจจะไม่ถึงผมผมเป็นเพียงแค่ ส่วนหนึ่งในในในทีมนะครับที่พอจะประสานงานนู่นนี่หานู่นนี่นั่นมาให้ อุปสรรคมีไหมมี แต่ผมว่าทุกคนนะครับถ้าตั้งใจมาทำได้งานออกจะออกมาไม่ดีเท่ากับช่างที่เป็นความถนัดของช่างที่เป็นช่างฝีมือแต่ถามว่า มันสำเร็จไหมมันก็สำเร็จเหมือนกัน ขอให้มันว่าเราปลูกแล้วให้มันอยู่ได้มันแข็งแรงพอปูนอาจจะไม่ได้ เนี้ยบอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหต่อตะปูตรงทุกตัวอะไรเงี้ยครับแต่ถามว่าความตั้งใจของเราที่จะทำให้เนี่ย ผมว่าไม่ได้แพ้ไม่ได้แพ้กันนะครับ